น้องครับพี่น้องมีตู้เย็นเก่าจะเอาทิ้งนะครับเด้อ เห็นเขามาประกาศซื้อหน่วยละร้อยสองร้อยครับ เขาไปทำประโยชน์เขาก็มีกำไรหลายกว่าเฮา ถ้าขายหน่วยละร้อยสองร้อยครับเนี่ยเฮามาเฮ็ดประโยชน์แบบนี้ดีกว่าครับเบิ่งครับพี่น้อง ผมนำ มันเป็นตู้เก็บใส่เชิงมือครับเนี่ย <laughs> ตู้เย็นเก่าครับ เนี่ย หาง่ายครับเบิ่งง่าย มันก็ใครแน่ก็กล้องเชิงมือครับกล้องเชิงมือก็ ก็จะเดินทางครับหิ้วไปครับอันนี้อยู่กับบ้าน สะดวกเรียกซื้อเรียกเบิ้งครับย้ายไปเถอะครับเนี่ยเบอร์ใดเบอร์ใดครับเนี่ยก็สะดวกดีครับเนี่ย ย่างมากก็หยิบปุ๊บหยิบปั๊บหยิบปุ๊บหยิบปั๊บเมื่อบนนี้ครับผม ตู้เย็นเก่า ครับเพิ่นก็ซื้อถือๆครับเอาตั้งไว้ก็บ่เป็นหยังครับ บ่เน่าบ่เหม็นก็เอามาดัดแปลงครับ ไปห้อยเชียงไม้เชียงมือหาง่าย ครับผม ถึงที่บ่เย็นครับ <laughs> ถึงที่บ่เย็นก็ก็เก็บเชียงมือได้ครับ ข้างในมัน อาจจะหลายอย่างอยู่ข้างในพุ่น เก็บของอะไร ของกิ๊กจอกจอก นี่สารพัดอย่าง พวกออฟฟิศก็เก็บอีกครับ นี่หลายแนว เดี๋ยวทิ้งนะครับเรื่องตู้เย็นเขาครับนำมาเป็นตู้เชิงมือ เอาไว้สำรวจสำล่าง่ายครับแค่นี้แหละครับผมขอบคุณนะครับหาเป็นประโยชน์ครับ เอามาใส่น้ำยางกันก็ได้ครับพี่น้อง ขอบคุณครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหามีประโยชน์ก็เอาไป ดัดแปลงใส่นะครับผม เวลาปิดก็เก็บกันขี้ฝุ่นได้พร้อม ครับผม แค่นี้นะครับได้ขอบคุณครับที่เบิ้งครับผมอย่าลืมกดยังให้แน่ครับ พ่อข้า พ่อตาภาพช่างภาพมือใหม่ครับผม